มาในช่วงสปริงเราก็จะแอบเห็นพวกดอกไม้เนี่ยนะครับมันกำลังบานอย่างที่เห็นตรงนี้เนี่ยนะครับชื่อว่า Crippling Pear ไม่ใช่ native ของที่นี่ครับแต่ว่าเขาปลูกกันไว้ตามถนนนะเอาจริงๆฟอร์มของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าปลูกเดี่ยวๆไม่สวยต้องปลูกกันเป็นทิวแถวอย่างที่เห็นเลย ที่เห็นอยู่ตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็คือ rainbow parakeet หรือว่านกแก้ว rainbow ซึ่งเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองเห็นได้ทั่วไปเลยครับแล้วก็เนี่ย หลายๆคนเขาก็จะเอาพวกเมล็ดอาหารมาใส่ไว้ในกระบอกแบบนี้เพื่อให้เขามากินเพราะฉะนั้นเวลาเราเดินไปไหนมาไหนเนี่ยนอกจากตัวนี้แล้วเราอาจจะได้มีโอกาสเห็นนกกระตั้วนะครับอีกหลากหลายสายพันธุ์เลย ซึ่งเขาอยู่ร่วมกันได้แบบอย่างมีความสุขอะแต่ตอนนี้เขาอาจจะไม่มีความสุขแล้วเขาบินหนีเราไปแล้ว ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับบางคนอาจจะมองเผินๆแล้วบอกเฮ้ยมันกระถินนรงค์บ้านเราหรือเปล่าจริงๆมันเป็นญาติกันอันนี้คืออาคาเซียและอาคาเซียของที่นี่เนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์ลักษณะใบที่มีความใกล้เคียงกับกระถินนรงค์นั่นแหละแต่ว่ามันอาจจะมีความหนาหรือว่ามีความเรียวเป็นเส้นก็มีและสังเกตว่าดอกเขาจะเป็นช่อช่อสีเหลืองบางแบบเนี่ยนะครับเขาจะเป็นช่อห้อยๆสีเหลืองเล็กๆทั้งต้นเลย เป็นอาคาเซียที่สวยงามแต่ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ถือว่าโดดเด่นอยู่เหมือนกันนะครับกับดอกและก็ลักษณะใบของเขาเดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าอาคาเซียที่ผมมาในครั้งนี้ได้พบเห็นแบบไหนบ้างจะพยายาม collect มันมาให้หลายคนได้เห็นความหลากหลายของ Australian Native Plant ครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือ Westringia ครับซึ่งชื่อเนี่ยนะครับอาจจะดูฟังดูสำเนียงไทยจีนแต่ว่าจริงๆก็เป็น native ของออสเตรเลียเหมือนกันนะครับบ้านเรามีขายแล้วนะแต่ว่าอาจจะมีลักษณะรูปใบและดอกที่ต่างกันเพราะว่าเขามีความหลากหลายเช่นกันอย่างที่ผมเลือกมาสำหรับจัดสวนที่บาลาแลตเนี่ยจะมีแบบใบด่างด้วยแล้วก็มีดอกสีขาวดอกสีม่วงด้วยนะครับอันนี้คือ Westringia glabra นะครับ นี่ดอกสีม่วงแบบว่าสีมันจะเป็นม่วงอ่อนๆสวยครับ นี่เราเดินมาแล้วเราจะเจอต้นอาคาเซียนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรา search หาเนี่ยมันอาจจะขึ้นมาเป็น wattle ซึ่งมันเป็นญาติกันคือหมายถึงว่าบางคนก็อาจจะเป็นชื่อไม่แน่ใจชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อสามัญนะครับมันก็มี ขึ้นมาเป็น Gossamer Wattle เนี่ยฮะมันก็คืออาคาเซียแบบหนึ่งลักษณะใบที่ใกล้เคียงกันแต่ตัวนี้เล็กลงแล้วเห็นปะใบมันจะพลิ้วๆกว่าแต่ทำไมก็ไม่รู้เวลาเรามองเนี่ยเราจะสามารถเทียบเคียงกับ สายพันธุ์อย่างในบ้านเราอย่างที่บอกครับกฐินรงค์แต่ดูสิครับดอกมันดกแล้วก็มันมีความแบบว่าเป็นช่อเล็กๆสวยมากอยากให้มาดูใกล้ๆมาดูครับเนี่ยครับดูดอกและใบเรียวสวยสังเกตดูนะครับว่าสีใบเนี่ยก็จะเป็นเขียวที่เป็นอีกโทนหนึ่งเข้มแล้วก็ตัดกับก้านที่ออกเป็นน้ำตาลแดงสวยมากเลยเนี่ยผมลองให้ดู ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นอาคาเซียครับผมก็ได้จัดไปไว้ในสวนของคุณเก่งตูนเหมือนกันสำหรับต้นนี้เนี่ยนะครับเขาก็มีชื่อน่ารักเลยว่า Strawberry Smoothie ครับน่ารักนะสีแบบเหมือนสมูทตี้เลย แล้วก็ลักษณะของช่อของเขาเนี่ยนะครับมันจะออกมาเป็นอย่างเงี้ยเป็นช่อๆแล้วก็แผ่ไปตามดินถ้าปลูกใกล้ๆกับหินเนี่ยมันจะเข้ากันมากเลยผมไม่อยากเห็นตอนที่ต้นที่ผมเอาไปลงไว้ที่บ้านนั้นเนี่ยตอนมันโตเต็มที่จังเลย ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ไม่มั่นใจว่ามันเป็น native ของที่ไหนนะแต่ว่าตามประเทศเมืองหนาวเนี่ยก็จะนิยมปลูกผมไปเห็นที่ South Africa แล้วผมมาเห็นที่นี่เป็นต้นที่ผมชอบมากแล้วก็อยากจะได้สายพันธุ์มาปลูกที่เขาใหญ่อันนี้เนี่ยนะครับเขามีชื่อออกเสียงยากหน่อยนะครับประมาณว่า Echium Cardigan ซึ่งสวยมากและบางต้นเนี่ยนะครับเท่าที่ผมเคยเห็นนะมันจะใหญ่กว่านี้แล้วก็ช่อยาวกว่านี้อีกด้วย สวยจริงๆ ต้องไปอยู่ที่เขาใหญ่ให้ได้นะต้นนี้พลิ้วสวยมากเลยครับมี feeling คล้ายๆกับหลิวออสเตรเลียที่เรากำลังเป็นที่นิยมในบ้านเราแต่ต้นนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า Acacia cognata ครับก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งดูความฟูและก็สีทองของเขาเนี่ยนะครับมันทำให้เราเห็นแล้วรู้สึกว่ามันมีความนุ่มรวมทั้งดอกของเขาด้วยแต่ก็มีรายละเอียดหลายอย่างที่คล้ายนะครับแต่ถ้าไปดูใกล้ๆเนี่ยใบจะมีความต่างแล้วก็ดอกจะมีความต่างกันแต่ feeling ของมันเนี่ยใกล้เคียงครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้ feeling แบบนี้เนี่ยเราก็ไปหาซื้อที่มีขายในบ้านเรานะครับตามตลาดต้นไม้บ้านเราเนี่ยจะตั้งชื่อว่าหลิวออสเตรเลียครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นยูโฟเบียชนิดหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นญาติๆกับพวกตะบองเพชรแคคตัสอะไรประมาณนั้นนะครับความสวยของเขาก็คือการที่เขาชูช่อขึ้นมาและให้ดอกแบบนี้ลักษณะของกิ่งก้านของเขาเนี่ยนะครับจะแข็งนะครับแล้วก็มีความพริ้วในระดับหนึ่งผมเลือกไปปลูกเอาไว้ในสวนเหมือนกันสำหรับการมาจัดสวนที่นี่ซึ่งต้นที่ได้มาอาจจะไซส์เล็กแต่นึกภาพว่าเวลาที่เขาโตแล้วแตกกอเป็นพุ่มแบบนี้มันจะมีความสวยแล้วก็มีสีสันที่แปลกตามากเลยครับ นี่คือโพเทียครับ แล้วดูไซส์ของเขาสิครับ ตัวนี้ชื่อว่า Pink Ice ครับ สีของเขาเนี่ยนะครับก็จะออกชมพูนะครับ แล้วก็มีความแบบว่า ไส้ในของเขาเนี่ยก็จะมีความแบบว่าละมุนละมุนตา ซึ่งอันนี้เนี่ยเขานิยมตัดปักจากกันแล้วก็อยู่ได้ทนมากเลย ในบ้านเรานะ ถ้าไปหาซื้อมาเนี่ยกิ่งแค่นี้หลายตังค์เลยนะ แล้วดูต้นเขาสิครับ ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในต้นที่ผมเลือกไปปลูกเอาไว้เหมือนกัน แต่คงต้องรออีกสัก 2 ปี 3 ปี ถึงจะได้ไซส์แบบนี้ แล้วก็มีดอกเนี่ยให้ตัดไปปักจากกันกัน และอันนี้ก็เป็นโพเทียรูกาดันดอนอีกสีหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาก็มีชื่อเฉพาะของเขาแต่ว่ายาวมาก เรียกยาก โพเทียมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็คือเป็นโพเทียชนิดหนึ่งที่ชื่อว่ารูกาดันดอนครับ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ผมเลือกไปปลูกเอาไว้ในสวนที่มาจัดในครั้งนี้ที่บาลาแลตเพราะว่าผมชอบความพริ้วของเส้นสายของเขา แล้วก็สีใบที่มันไล่ขึ้นมาจนสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยดอกอยู่ตรงกลางแหละ แต่เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับใบเลี้ยง นะครับเขามีหลายโทนสี โทนนี้ เห็นแล้วมันโดดเด่นมากแล้วมันพลิ้วไปกับลมอย่างที่เห็นครับ ความสูงของเขาและก็ลักษณะพุ่มของเขาเนี่ยกำลังดีเลยครับ ไม่ได้แบบว่าสูงเด่นจนเกินไป ก็สามารถจะตัดแต่งฟอร์มได้ ลูกาดันดรอนเนี่ยนะครับเขามีหลากหลายโทนสีอย่างเห็นต้นนี้เนี่ยนะครับเขาออกชมพูส้มๆ มาทางด้านนี้ครับ ตัวนี้ออกแดงชัดเลย ส่วนอันนี้ก็คล้ายๆกับต้นแรกที่พาไปดู แต่ว่ามันจะมีโทนเหลืองมากขึ้น และนี่ก็คือพุ่มใหญ่ของเขา ซึ่งผมว่าเวลาที่เขาโตเต็มที่เนี่ยเขาจะฟูแล้วก็พลิ้วไปกับลมอย่างที่บอกเลยครับ แล้วมาทางด้านนี้เขามีอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ เห็นว่าช่อดอกด้านบนนะครับเขาจะมีตัว ช่อดอกสีออกส้มๆแดงๆ แล้วก็ล้อมด้วยใบเลี้ยงที่เป็นสีเหลืองนะครับ เป็นการแมทคู่สีโดยธรรมชาติที่ Amazing มากๆอ่ะ แล้วว่าผมว่านะครับไอความสวยความพิเศษของไม้สายพันธุ์ออสเตรเลียนี่แหละทำให้การจัดสวนครั้งนี้ของผมเนี่ยรู้สึกว่ามันตื่นเต้น จัดไปก็ตื่นเต้นไป แล้วก็อยากจะรอดูตอนที่มันเสร็จสมบูรณ์ถึงฤดูกาลที่มันฟูเต็มที่เนี่ยอยากเห็นเหมือนกันครับว่าสวนที่วางเอาไว้ในจินตนาการเนี่ยสุดท้ายแล้วธรรมชาติจะสร้างสรรค์มันออกมาแบบไหน